แประเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็นเพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนเห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริงหัวใจที่ไม่เคยมีรักกลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่จะส่งยิ้มมาไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้แอบลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกสอนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไปห้ามใจยังไงไม่ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร บัติเสอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทอนตัวแล้วเป็นเพราะอะไรเธอนั้นยิ่งมาใกลหร,รือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไงล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวันว่นไหว พอแค่นี้ก่อนได้ไหมหัวใจที่ไม่เคยมีร้ายกลับอยู่ไม่เป็นจังว่าเพียงแค่เธอส่งยิ้มมาไม่กล้าระพยใจกลัวเธอจะรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรง รักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกสอนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไปห้ามใจยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทอนตัว หลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกส่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไปห้ามใจยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครบฏติเสอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทอนตัวบฏติเธไม่ไหว วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้ตัว